พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณหญิงปราณี อุ่นพรมเป็นผู้แทนพระองค์ไปถวายผ้าพระกฐินพระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณ วัดสุทธาราม อาฮาม จังหวัดน่าน วัดสุทธารามเป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายสร้างขึ้นเมื่อปี 2271 เดิมชื่อวัดอารามต่อมาเรียกตามชื่อหมู่บ้านว่าวัดอาฮามเป็นวัดที่มีความสำคัญและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับชุมชนเนื่องจากเป็นวัดแห่งแรกที่ใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจของพระสงฆ์ทั้งภายในชุมชนและหมู่บ้านข้างเคียง โดยมีพระครูบารินเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2478 ต่อมาปี 2484 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดสุทธาราม ภายในวัดมีเสนาสนะสำคัญประกอบด้วยอุโบสถวิหารและกุฏิมีพระประธานเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นและพระพุทธรูปต่างๆ ปัจจุบันมีพระครูสังวรนันทวิสุทธิ์เป็นเจ้าอาวาส นอกจากนี้ยังพบบันทึกอักษรธรรมล้านนาที่บันทึกพัฒนาการของวัดที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนมีจารึกอักษรธรรมภาษาล้านนาบันทึกนามพระสงฆ์ที่ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสและผลงานต่างๆของเจ้าอาวาสในการทำนุบำรุงวัดตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบัน